เรียกว่าทัวร์บุญเหมือนกันแต่หากว่าปฏิบัติได้แล้วไม่จำเป็นต้องทัวร์บุญเสมอหรือเขามีขอร้องให้ช่วยเหลือกันเรียกว่าบุญสงเคราะห์ควรจะสงเคราะห์ตัวเองก่อนนะ ให้ได้ก่อนทัวร์ตัวเองก่อนแล้วก็ไปทัวร์บุญที่หลังต่อไปก็ขอเจริญพรอย่างนั้น
พ่อขาเรื่องวัดสามวัดนะคะหลวงพ่อจะกรุณาอธิบาย
ขอเจริญพรดีมากไม่ใช่หมายถึงว่าพวันถ้าคนไหนเนี่ยจะอยู่บ้านหรือไม่มีเวลาน้อย
ค่ะ
ถ้าฝึกเรียบร้อยดีทำที่บ้านให้เข้าได้สามวัด
ค่ะ
ถ้าถึงสามวัดแล้วก็ถึงธรรมะเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่วัดอัมพวันนะ
ค่ะ
ไม่ใช่วัดโพ
ค่ะ
หรือวัดชินราชเลยล่ะ
ค่ะ
หนึ่งวัดที่หนึ่งถ้าคุณโยมมีธรรมะวัตถุธรรม
ค่ะ
มีธรรมะแล้วบ้านสะอาดเลยที่กินสะอาดที่ถ่ายสะดวกกินของร้อนนอนในมุ้งทุ่งในส้วมสูงทางยืนลุกยืนรับยืนคำนับผู้บังคับบัญชาแสดงฐานะกับผู้ใหญ่อย่ายิ่งดูได้นี่วัดที่
ค่ะ
วัตถุธรรมวัดที่สอง วัดอารมณ์
ค่ะ
วัดอารมณ์ดูลมหายใจเข้าออกก็รู้ว่านี่คิดอะไร
ค่ะ
แล้วก็อารมณ์ดีหรืออารมณ์เสียเข้าวัดนี้
ค่ะรู้เท่าทันตัวเรา
รู้เท่าทันตัวเองให้ได้
ค่ะ
แล้ววัดที่สามวัดจิตวัดใจวัดนอกวัดไหนก็ช่างขึ้นมาดูแต่ชูขึ้นมาช่างวัดแล้ววัดเล่าเฝ้าแต่วัดรับรองถึงธรรมะ
ค่ะ
เข้าสามวัดใช้ได้ไม่ต้องไปทัวร์บุญ
ค่ะ สังเกตเห็นว่าคนที่มา ปฏิบัติธรรมที่นี่นะคะหลวงพ่อมีกันมากเหลือเกินนะคะแล้วก็เป็นวัยรุ่นจะเยอะ
น่าจะพอ
ค่ะและทีนี้พวกที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดเนี่ยนะคะส่วนมากเขาเข้ามาวัดด้วยปัญหาอะไรบ้างคะ
อ๋อคนมาที่วัดเรามีหลายประเภท นี่จะขอพูดเรื่องบุคคลทั่วไปก่อน
ค่ะ
มีทั้งพระสงฆ์องค์เณรแม่ชี มีทั้งอุบาสกบริกาหลายแห่งหลายที่มาผสมกัน
ค่ะ
และประจุดมุ่งหมายคนเราก็เข้ามาก็เด็กก็เยอะ
ค่ะ
และผู้ใหญ่ก็เยอะวัยรุ่นก็มาก
ค่ะ
แล้วส่วนมากก็มาในประเภทไหนใช่ไหม
ค่ะ
ประเภทที่มีศรัทธาน้อยมาก
ค่ะ
ประเภทมีทุกข์ทั้งนั้น
อ๋อเป็นอย่างนั้น
ประเภทมีทุกข์ และประเภทมีศรัทธาเนี่ย ขอเจริญพรเบื้องต้น
ค่ะ
ประเภทมีศรัทธาจริงๆอ่ะ 40%
ค่ะ
แต่ประเภทมีทุกข์ถึง 60%
ค่ะ
รวมเป็น 100%
ค่ะ
ก็ส่วนมากก็มีทุกข์ขอเจริญพรต่อไปว่าคนเราเนี่ยมันเข้าวัด ไม่ใช่มาแสวงหาธรรมะ
ค่ะ
มันมีทุกข์หาที่พึ่งไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องมาพึ่งวัดพึ่งศาสนา เป็นตัวหลักเป็นตัวแกนกลางของเขาเขาก็ไม่ทราบว่าพระเนี่ย เป็นที่พึ่งได้ไหม
ค่ะ
เขาก็ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว
ค่ะ
มีทุกข์โศกโรคภัยมีเสนียดจังไร
ค่ะ
แล้วก็มีความกลุ้มอกกลุ้มใจของเขา
ค่ะ
ก็เหมือนเมื่อสมัยพระพุทธเจ้ายังไม่มาตรัส
ค่ะ
คนเราก็หลง ไปบูชาเทวดา
ค่ะ
บนกระผีตีกับต้นไม้
ค่ะ
ก็ไม่มีที่ปรึกษา คนเราเนี่ยมันมีทุกข์ก็มันหาทางไปไม่รู้จะไปพึ่งใคร
ค่ะ
ยุคใหม่สมัยนี้ คนเราก็ศึกษากันมากมาย มันก็ไปหาตามวัดเป็นที่พึ่ง ส่วนมากคนมีทุกข์เลยสิ 60% แต่คนมาด้วยศรัทธาน้อยมาก เพราะคนที่มีอิ่มเอิบ ใจแล้วมีบุญวาสนาที่จะเข้ามาด้วยศรัทธานั้นน้อยเต็มที แต่มีทุกข์ แต่มาทำไมถึงมามากที่คุณโยมถาม มาวันนี้มามากมันมีทุกข์มาก แต่ทำไมมามากอ่ะ เราต้องช่วยเขาเขาคิดว่าเราช่วยเขาได้ แล้วก็คงจะช่วยได้เขาจึงมาถ้าเราช่วยเขาไม่ได้แล้วเขาจะมาทำไม นี่ปัญหาอย่างนั้นส่วนมากมีหลายวัยส่วนมากวัยครอบครัว
วัยครอบครัว
วัยครอบครัว และส่วนมากวัยรุ่นก็มากันเยอะ วัยรุ่นวัยรุ่นทำไมมา มันมาอบรมตามโรงเรียนบ้าง
อ๋อ
แล้วก็ตาม
อันนี้ถูกเกณฑ์มาเหรอคะ
ถูกเกณฑ์มาก่อนถูกเกณฑ์มาก่อน ยังไม่รู้ ถูกเกณฑ์มาก่อนเอ๊ะมาวัดเนี่ยจะประโยชน์อะไร จะได้ประโยชน์อะไรมาวัดบางทีผู้ปกครองเด็กยังไม่เข้าใจนะมาวัดให้โง่ มาวัดจะเสียเวลาเหลือเกินเนี่ยครูอาจารย์ไม่น่าจะเอาเด็กมาวัด อย่างนี้ก็มีเป็นจำนวนมากเหมือนกัน แต่แล้วเข้ามาแล้วมันก็ได้ผล แล้วกลับไปก็ไปบอกกันต่อๆไปก็ไปชวนพ่อชวนแม่มา นี่เข้ามาที่แรกไม่รู้อะไรเลย ไม่ใช่รู้มาก่อน แต่มันมีประโยชน์แล้วเข้ามาก็เป็นประเภทเด็กวัยรุ่น แล้วก็ที่มีทุกข์มามากที่สุด ไม่ใช่เด็ก ทุกข์ระหว่างครอบครัวนะครอบครัวไม่มีความสุขเลยนะคุณโยมนะสองคิดไม่ตรงไม่ตก ก็ผิดหวังไปโรคเป็นโรคทันสมัยกัน สามลูกไม่เอาไหนมันก็มีทุกข์ก็มาถึงวัด
โรคทันสมัยเป็นยังไงคะ
โรคทันสมัยเหรอก็เป็นกันมากทั้งพระทั้งฆราวาสเลย โรคประสาทเนี่ย โรคประสาทหรือโรคทันสมัยเป็นกันทั่วไปแล้วเมื่อกี้ก็โรคทันสมัยมาเหมือนกัน เนี่ยขอเจริญพรอย่างนั้น แล้วในนี้มาไปเช่นนี้ กุลบุตรธิดา ยังเด็กวัยรุ่นเขาไม่รู้ธรรมะ จะไปว่าเด็กเกเรเกเสไม่ได้ขอเจริญพรญาติโยม เพราะอะไรไม่มีใครบอกเขานะ ไม่มีใครบอกเลยเนี่ยมาแล้วเขาก็ได้ผลเขาก็กลับไปบอกพ่อบอกแม่เขามันก็พากันใหญ่เลยว่าพึ่งได้ เลยวัดเป็นที่ ศึกษาวัดเป็นที่พัฒนาจิต วัดเป็นที่ศูนย์พัฒนาการศึกษา วัดเป็นที่พัฒนาการเศรษฐกิจ วัดเป็นที่พัฒนา สังคม เขาจึงพากันมาขอเจริญพรอย่างนั้น
ค่ะ หลวงพ่อสังเกตไหมคะว่าสัดส่วนของ วัยรุ่นที่เข้ามาวัดนะคะกับสัดส่วนของคนที่มีอายุเนี่ยค่ะเป็นยังไงคะ มากพอๆกันไหมคะหรือว่าเด็กจะมากกว่า
เด็กจะมากกว่าเพราะว่าคนแก่คนเฒ่าที่จะมาเนี่ย ก็เข้าใจผิดคิดว่าเข้าวัดเป็นที่พึ่งไปสวรรค์นิพพาน เข้าใจอย่างนั้นสำหรับคนประเภทแก่ คนแก่ๆหรือคนอยู่มานานแล้วอายุ70 80ก็ไม่มีที่พึ่งทางใจก็มาหาทางวัดมาฟังเทศน์บ้างฟังธรรมบ้างแต่ก็เป็นไปได้ยาก แต่เด็กสำคัญ มันเข้ามามันรู้เรื่องเขาแล้วก็ไปชวนปู่ย่าตายายก็พากันมาอย่างนั้น เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
ค่ะหลวงพ่อคะถ้าหากว่าหลวงพ่อสอนเด็กๆนะคะสอนวัยรุ่นเนี่ยนะคะหลวงพ่อจะเน้นธรรมะข้อไหนคะ
คืออย่างนี้ สอนเด็กเริ่มแรกนะ
ค่ะ
จะเน้นสวดมนต์ไหว้พระ
ค่ะ
ไปลามาไหว้ก่อน
ค่ะ
นี่ประการหนึ่งเนี่ยเราจะไปให้ธรรมะเลยก็ไม่ได้เช่นยกตัวอย่างชมรมพุทธศาสตร์
ค่ะ
มาตามมหาวิทยาลัย
ค่ะ
อาตมาลองจี้ดูขนาดปริญญาโทเท่านั้น
ค่ะ
บอกนี่ท่านทั้งหลาย อาตมาจะสอนวิปัสสนาให้ ในเมื่อนั่งวิปัสสนาแล้วจะได้ไปสอนนิพพาน
ค่ะ
เขายกมือเลย ไม่เอา
อ๋อ
ไม่เอา ทำไงจะเปลี่ยน
ค่ะ
คุณโยมจะว่าอย่างไร
ค่ะ
บางทีบางวัดบอกนั่งเจริญวิปัสสนาไปสอนนิพพานพ้นทุกข์ไปนิพพาน
ค่ะ
เขาไม่เอา
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนคำพูดเป็นวิปัสสนาปริทัศน์
อ๋อ
วิปัสสนาประยุกต์
ค่ะ
สอนให้สนุก
ค่ะ
ให้เด็กเข้าใจ
ค่ะ
ถ้าเด็กเนี่ยปริญญาโทเท่านั้นบอกไม่เอาครับหลวงพ่อ ผมต้องการไม่ไปนิพพาน
ค่ะ
แล้วไม่ต้องการไปสวรรค์
ค่ะ
นะ ต้องการอะไรหนูหนู ถามที่เขาต้องการถ้าหากว่าเอาที่เขาสอนที่เขาไม่ใช่เอาที่เราไปสอนที่เขาไม่ได้ที่เราสอนกลวิธีการสอน
ค่ะ
ต้องเอาที่เขาให้ที่เขาจะเอาที่เราไปให้เขาเขาไม่ชอบ
ค่ะ
เขาบอกเขาไม่เอาเลยวิปัสสนาไม่เอานี่ชมรมพุทธศาสตร์
ค่ะ
มาหลายแห่งอาตมาลงจี้อยู่แล้วเลยก็บอกพูดใหม่ เปลี่ยนคำพูดทันที
ค่ะ
มัน2,000 กว่าปีจะไปพูดเรื่องอย่างนี้ได้เหรอ นะไปสวรรค์ไหมไปนิพพานไหมโอ้สวรรค์ชั้นโน้นเนี่ยสนุกสนานเด็กเชื่อไหม
ค่ะ
เด็กไม่เชื่อต้องเอาให้เห็นบอกหนู บริหารกาย ให้เข้มแข็งตีกอล์ฟเล่นฟุตบอล
อ๋อ
เอาไหมได้กำลังกายขึ้นมาโอเค บริหารจิตให้อดทนเข้มแข็ง อดทนต่อสู้
ค่ะ
อดกลั้นอดออมประนีประนอมยอมความเอาไหม
ค่ะ
อดทนต่อความยากอดทนต่อความลำบากและอดทนต่อความเจ็บใจในสังคมได้โอเคเอา บริหารเวลาเอาไหม ถ้าหนูมาบริหารกายบริหารจิตเข้มแข็งแล้วหนูจะรู้ว่าหนูเนี่ยมีคุณค่าชีวิตยังไง
ค่ะ
และบริหารเวลาต่อไปได้เวลาจะเป็นประโยชน์ต่อหนูสัก1 นาที4 ตำลึงทองโอเคสอนเลย นี่ยัง เด็กเข้าใจแต่ไปบอกวิปัสสนากรรมฐานขันธ์ห้ารูปนามไปอารมณ์แล้วก็ไปสวรรค์ญาณที่6โน่นเด็กไม่เชื่อ
ค่ะ
ขอฝากไว้ด้วยนี่ชมรมพุทธศาสตร์มาหลายแห่งนะอาตมาลงที่ต้องเปลี่ยนคำพูดนะ
ค่ะ
ต้องใช้กลวิธีการสอนของพระเจ้า
ค่ะ
ต้องเอาที่เขาให้ที่เขาเขาชอบอะไรชอบบริหารกาย เล่นฟุตบอลนะแล้วก็ตีกอล์ฟ
ค่ะ
มีกำลังกลับคืนมา
ค่ะ
บริหารจิตให้อดทนเข้มแข็งเอาไหมหนูโอเค สอนเลยเดินจงกรมเสีย เดินจงกรมให้มีสติในการเดินจะอดทนต่อการเดินทางไกลนะ
ค่ะ
แล้วจะอดทนต่อการความเพียร แล้วก็มีอาพาธน้อยหนูเจ็บป่วยขึ้นมาก็จะหายไว เข้มแข็งประการที่สี่ อาหารไม่เป็นพิษต่อร่างกาย ย่อยง่ายๆเดินจงกรมออกกำลังกาย เอาคืนมาได้เลยแล้วห้า สมาธิในการได้จากการเดินเนี่ย ตั้งอยู่ได้นานกว่านะ บอกหนู ถ้าหายใจเข้าออกนับได้100 ครั้ง หลวงพ่อจะให้เธอ100 บาท อยากได้กันนี่เด็กนี่มันเด็กอนุบาล มันเป็นปลาต้องเอาเหยื่อล่อนะนี่ต้องมีนโยบายข้อสโลบายการสอนถ้าบอกเด็กๆมานั่งเฉยๆมันจะเอาไหม ไม่เอาหนูฉันให้เธอ100 บาทนับลมหายใจตั้งแต่จมูกถึงสะดือ หนึ่ง หนึ่ง สอง สองช้าๆ สองช้าเปลี่ยนนิสัยเด็กได้ เด็กมันชอบหายใจสั้นๆแล้วชอบซนพอนั่งกำหนดลมหายใจยาวก็ปั๊บแล้วลองพิสูจน์นี่หลายระดับไม่ใช่สอนวิปัสสนาไปอย่างนั้น เขียนหนังสือขึ้นบนกระดานดำ5 บรรทัด อ่านดังๆ5 ครั้ง อ่านในใจ5 ครั้งแล้วลบอ่านได้หมดเอาไป100นี่พิสูจน์ นี่พิสูจน์นี่จงสอนหลายระดับไปถึงพองหนอยุบหนอสวรรค์นิพพานเด็กมันจะไปรู้เรื่องอะไรขอเจริญพรอย่างนี้ นี่ ลมหายใจไปตรงสีได้ จับได้แล้ว และยังมีพิสูจน์ได้เยอะแยะ พิสูจน์เนี่ยอ่านหนังสือจำได้แม่นเอาไป100 บาทเพราะเด็กเล็กๆเนี่ยมันชอบสตังค์ คุณโยมลองไปเรียกเด็กมาสิหนูชอบสตังค์ไหม ต้องชอบอยากมีรถขี่ไหมอยากมีบ้านสวยๆไหมเด็กมันอย่างนี้มันไม่อยากไปสวรรค์นิพพานต้องเอาตรงนี้ก่อนที่สอน ต้องการตรงไหนเอาตรงนั้นสอนเขาจะเป็นความอย่างนั้น
ค่ะหลักสูตรที่นักเรียนเขาเรียนกันเนี่ยนะคะก็มีการสอนกรรมฐานทีนี้ครูผู้สอนวิชาพุทธศาสนาเนี่ยนะคะควรจะมีคุณลักษณะยังไงคะ
ครูสอนวิชาพุทธศาสนาอาตมาสังเกตมาแล้ว ไม่เห็นด้วย ทำไม่ได้ไปสอนเขายังไงรู้มากเกินไปเนี่ย ต้องรู้จริง ต้องแสดงพฤติกรรมออกมาให้เขาเห็น ว่านี่เป็นครูสอนพุทธศาสนา ต้องมีกิจกรรม ครูสอนพุทธศาสนาต้องมีกิจกรรม4 ประการหนึ่ง ต้องศึกษาให้ลึกซึ้ง สองต้องปฏิบัติได้ แล้วต้องละความชั่วได้ถูกต้องด้วย นะต้องมีการทำแจ้งถึงใจแสดงออกบอกให้เขาทราบอยู่การพัฒนาเขาจะยอมรับ นี่ครูสอนพุทธศาสนาเนี่ยแล้วไปกินเหล้าได้ไหม แล้วไปเล่นการพนันเหรอนักเรียนทั้งหลาย จงเอาที่ครูสอนแต่อย่าเอาอย่างที่ครูทำเอาอย่างนี้ได้แล้วครูสอนพุทธศาสนาต้องลึกซึ้งนะต้องเป็นที่นับถือของประชาชนด้วยนับถือของคฤหัสถ์และบรรพชิตด้วยถึงจะเป็นครู ทำไมเรียกว่าครูต้องสอนได้ลึกซึ้งและสอนได้ทุกอย่าง และสอนด้วยกลเม็ด กลวิธีให้เขาเชื่อถือได้ง่ายแล้วก็เป็นรูปแบบให้เขาดูด้วย จึงจะเรียกว่าเป็นครูสอนศีลธรรมหรือสอนพุทธศาสนาตามโรงเรียนอาตมาว่าสอนตามโรงเรียนเนี่ยเอาตำรามาสอนไม่ได้ผล และส่วนมากไม่ได้เรียนทางนี้มาแล้วก็ผอ.อาจารย์ใหญ่ ครูใหม่เนี่ยมาใหม่ให้สอนศีลธรรมเลยนึกว่าสอนง่ายยังไง สอนยากที่สุดนะศีลธรรมเนี่ยตัวไม่มีศีลมีธรรมไปสอนเขายังไง ไปสอนได้ยังไงรูปแบบก็ไม่ดีแล้วพฤติกรรมก็แสดงออกไม่ได้ไหนเลยเขาจะเชื่อถือ เนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากอาตมาเขาเจริญพรอยาก
จะเรียนถามถึงว่าการทำกรรมฐานเนี่ยนะคะจะนำไปสู่การพัฒนาระดับจิตใจของเราได้ยังไง
ได้สบายมาก ก็พัฒนาที่พูดไปแล้วเนี่ยคือกรรมฐานหน้าที่การงานสภาพชีวิต เรียกว่าอุดม สมบูรณ์ เรียกว่าอะไร ทางสายเอก กรรมฐานมีทางเดียวคือทางสายเอก ที่อุดมสมบูรณ์ที่พระเจ้าสอนที่เมืองกุรุรัต บ้านนั้นอุดมสมบูรณ์หมดเลย ทั้งทาสกรรมกร มีเงินมีทองเหมือนกันหมด แต่มัน มีฐานะไม่เหมือนกันไอ้ทาสกรรมกรมันไม่ได้เรียนหนังสือ แต่มีเงินเท่ากับพวกเรียนหนังสือ แต่มันจึงต้องมาเป็นลูกจ้างเขาเป็นทาสกรรมกรแต่เจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยกรรมฐานในฝ่ายเนี้ยพระเจ้าบอกทางสายเอก พระบรมโลกเชษฐ์ชี้แจงแสดงไว้ ถ้าใครทำสติปัฏฐานสี่อุดมสมบูรณ์หมด สมบูรณ์ด้วยทรัพย์ สมบูรณ์ด้วยชื่อเสียงสมบูรณ์ด้วยความรัก คนเราเนี่ยขอเจริญพรบอกคุณโยมจริงๆคนไม่มีทรัพย์เนี่ยทรัพย์ภายในไม่มีเลยทรัพย์ภายนอกมันจะไหลมาได้ไง มีเงินไหลนองมีทองไหลมาเพราะมีทรัพย์ถ้าไม่มีทรัพย์ไม่ได้รับความสะดวกเลยนะ ประการที่สองไม่มีชื่อเสียงคนไม่ไว้ใจ ถ้าไม่มีความรักเมตตาแล้วใครใครจะมารักคุณโยมน่ะ ไม่มีโอกาสแล้วนี่เนี่ยการเจริญกรรมฐานเนี่ยจึงมีบทความเรียกอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์จริงๆเรียกว่าสติปัฏฐานสี่พระพุทธเจ้าจึงยืนยันว่าทางสายเอก ขอฝากไว้
การนั่งกรรมฐานของที่วัดอัมพวันเนี่ยนะคะแตกต่างจากการสอนของที่วัดอื่นยังไงคะ
อ๋อเขาเจริญพรถามดีมากเหมือนกันหมด เหมือนกันทุกวัดเนี่ยเขาสอนเหมือนกันสติปัฏฐานสี่ก็สอนเหมือนกันสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานสอนเหมือนกันหมด แต่ปัญหามันอยู่ที่เทคนิค มันอยู่ที่ไซเคิล จะวางเทคนิคแบบไหนเขาจะชอบแบบไหนมันเป็นเรื่องของคน คนชอบไม่ชอบแล้วอย่างเรามีของขายเหมือนกันร้านขายของเหมือนกันเนี่ยคนชอบเป็นบางร้านนะ
วิธีการที่เขาขาย
วิธีที่เขาขายนะบางทีไปเช่านางกวักมานี่สมมตินะนอกเรื่องหน่อย เอาเช่านางกวักมาทำนี้ใช่ไหมแล้วลูกสาวบ้านนั่นหน้าไม่นางกวักมีคนซื้อไหม นี่เปรียบเทียบ ถ้ายังยิ้มอย่างนี้ซื้อหมดเลย ซื้อหมด นี่เป็นนางกวักอะไร เพราะการสอนทุกอย่างในวัดพุทธศาสนาในประเทศไทย 30,000 วัดสอนกันเหมือนกันหมด สอนธรรมวินัยสอนธรรมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเหมือนกันแนวเดียวกันหมด แต่วิธีการนโยบายอาจจะต่างกันไปบ้าง
ค่ะ
ไม่เหมือนกันตรงนั้น
เทคนิคการสอน
เทคนิคการสอน
ค่ะตอนนี้หลวงพ่อต้องกรุณาอธิบายถึงเทคนิคการสอนของหลวงพ่อ
เทคนิคการสอนก็คือหมายความว่ามีคนชอบ
ค่ะ
เด็กเข้ามาวัดเยอะ
ค่ะ
เด็กมันต้องชอบเรา
ค่ะ
เวลาจะมาเทคนิคการสอนเด็กเนี่ยจะสอนเด็กเนี่ย ต้องทอนอายุเรา นี่เด็กอายุ19ขวบ15ขวบ20ขวบ แต่เด็กซน เราก็ต้องถอนอายุเราเมื่อเป็นเด็ก15ขวบกับ9ขวบเนี่ยมันชนอย่างนี้ต้องหานโยบายสอนทำให้เด็กชอบ พอเด็กชอบแล้วพูดมันถึงจะเชื่อพอเชื่อแล้วก็ชี้นกเป็นนกชี้อะไรเป็นกัน นี่เป็นการชอบ นี่เทคนิคอย่างนี้อันหนึ่งแต่ไม่มีใครรู้แต่การสอนทุกอย่างสมถกรรมฐานสอนบาลีเหมือนกันหมด ไม่มีแตกต่างกันไปเลยแต่ต้องมีเทคนิคเหมือนพ่อค้าแม่ค้าขายของเหมือนกันบางคนก็ขายดีร้านบางร้านก็ขายไม่ได้เลยเพราะอะไรขอให้ตีความเอาเอง
ค่ะพ่อขานอกจากโครงการกรรมฐานแล้วนะคะสอนกรรมฐานแล้วเนี่ยที่วัดอัมพวันยังมีโครงการอะไรอีกมั่งคะ
โครงการกรรมฐานจะตีความให้หมายความเป็นข้อสอง โครงการของอาตมาที่ทำอยู่แล้วปลุกคนให้ตื่นเสกคนให้เป็นงาน ปลุกคนให้ตื่นก่อนมาแล้วตื่นก็ทั่วไปแล้วก็เสกให้เป็นงาน มีภาวะและอาตมาก็ทำมาทุกอย่างตั้งธนาคารน้ำบัง ธนาคารข้าวสารให้เขากิน ช่วยเขา เหมือนอย่างเราเนี่ยจะไป เคลียร์พื้นที่ หรือว่าจะไปช่วยใครถ้าช่วยเขาได้ก่อน เขาก็จะหันเหเล่เข้ามา เนี่ยอย่างเนี้ยเนี่ยโครงการจะมาชื่นใจมากนี่กำจัดน้ำเสียกัน สร้างสปายะ ให้เขาได้มาสะดวกสบายทั้งอาวาสสปายะอาหารสปายะบุคลากรสปายะและต้องมีธรรมะสปายะด้วย ต้องมีความสะดวกสบายทุกประการผู้เจ้าสอน ให้ความสะดวกสบายมากและโครงการอาตมาที่จะตั้งต่อไปอีกยาวนานเนี่ย หนึ่ง ช่วยเหลือเด็ก นอกเกณฑ์โรงเรียน ช่วยมาที่30แล้วได้ผลเลยชื่นใจมาก
นอกเกณฑ์หมายถึงที่จบป.6 ไปแล้ว
ไม่ใช่นอกเกณฑ์ยังไม่เข้าโรงเรียน
ยังไม่เข้าโรงเรียน
ยังเด็กเล็กนะ ยังช่วยเขาพ่อแม่ก็ยากจน อยู่ในกรมประชาสงเคราะห์ก็ช่วยเหลืออุปถัมภ์บำรุงเขา แล้วก็หาวิธีการให้เด็กสวดมนต์ ให้เด็กสวดมนต์ไหว้พระ สวดมนต์เป็นนิจอธิษฐานจิตเป็นประจำอโหสิกรรมค่อยๆแผ่เมตตาเด็กจะได้ว่านอนสอนง่ายขึ้น แต่หากว่าโตแล้วไปสวดมนต์แล้วเด็กเขาไม่สนใจจึงได้เป็นโครงการที่อาตมาซึ่งชื่นใจมากและได้ผล ได้ผลมากเลยถ้าไปเอาเจ้าคนแก่แล้วไม่ได้ผลเพราะคนแก่เนี่ยเขาโทษนะพูดเล่นนะงอกแล้วก็หงิกแล้วก็งอเข้าเมนไปไอเด็กกำลังงอกงามทำไมไม่ช่วยเด็ก คนแก่เนี่ยหมดพิษหมดภัยสังคมแล้ว แล้วจะไปอะไรก็ท่านนะผู้แก่ผู้เฒ่า อย่าไปว่าคนแก่นะใจพอแฟนะต้องว่าท่านผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุแล้วคนที่เราชอบใจและพอใจเราบอกนี่แก่พอใจพอแฟโอ้ท่านผู้สูงอายุ ผู้ทรงคุณธรรม ชอบ
ค่ะท่านผู้อาวุโสค่ะ
อาวุโสพันแต่ เนี่ยอย่างนี้เนี่ยตมาเนี่ยโครงการเมียธนาคารน้ำ เดี๋ยวนี้ช่วยน้ำขุดน้ำให้เขากินกันนะแล้วก็ธนาคารข้าวสารเอาข้าวสารไปช่วยเด็กกำลังยากจนนี่ยกตัวอย่างเดี๋ยวนี้ โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา3ด่านช้าง ด่านช้าง ไม่มีข้าวให้ไปแล้ว20กระสอบ30กระสอบองค์นี้ให้ เพราะอะไรที่เราชอบใจที่สุดยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งหวงยิ่งอดหมดไม่มาเราไม่หวงก็เราไม่อดหมดมาเรื่อยๆรวยน้ำใจ โครงการโคตมาก็คือการให้ เอิบอิ่มใจคือบุญ สองการช่วยเหลือเขา ได้มากเท่าไรเอิบอิ่มใจมังนะนี่โครงการที่ต้องทำต่อไปศูนย์เด็ก ประการที่สองสร้างอาคารเด็กก่อนวัยเรียนที่ยังไม่เข้า ทำไปแล้ว แล้วก็ช่วยเหลือทุกประเภททุกหมู่เหล่า ช่วยทั้งอาชีพการงานพัฒนาอาชีพเขาด้วย ให้เขาอยู่สุจริตธรรมหากินโดยสุจริตธรรมอย่างนั้น ในคันลองของชีวิตของเขาคือเดินทางไม่พลาดผิดในชีวิตกฎจราจรชีวิต ในทางถูกทางของเขาเนี่ยโครงการก็จะมามีเยอะยังมีอีกเยอะแยะแต่จะกล่าวในที่นี้คงไม่หมด ยังมีอีกมากก็ขอชมที่วัดดูบ้างเดี๋ยวมาร่วมโครงการอาตมาที่ธนาคารน้ำ ขอฝากคุณโยมไปซะเลยธนาคารน้ำคืออะไร บำบัดน้ำเสียที่วัดนี่ ประหยัดน้ำเขาให้ประหยัดน้ำเอาน้ำที่อาบกันว่าเป็น800-900คนเอามาลดต้นไม้หมดเอาแสงเลเซอร์ฉาย เอาน้ำสะอาดตรงแม่น้ำเจ้าพระยาไปนี่พุทธเจ้าสอนสะอาด สามสอ สามสอสามจอห้าจริงทุกสิ่งปอปอหลอกอนี่โครงการ เข้าใจคำนี้ไหม
ไม่เข้าใจ
สามสอคือหนึ่งสะอาดหมด สะอาดที่จริงที่อยู่ที่กินสะอาดที่ถ่ายสะดวกสอที่สอง อยู่ด้วยความสงบ สอที่สามสะดวกสบายปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินมีที่พึ่งทางใจต่อไป สามจอ จัดรูปแบบตัวเอง สองจัดสถานที่สามไปจัดนอกบ้าน ห้าจริง ทุกสิ่งปปลกห้าจริงคืออะไร จริงต่อการงานจริงต่อหน้าที่ จริงต่อวาจาพูดแล้วต้องทำอย่างเดียว จริงอะไรอีก จริงต่อบุคคล หนุ่มจริงกับสาวสาวจริงกับหนุ่มก็แต่งงานกันได้ ถ้าเราไม่มีความจริงใจต่อกันแล้วใช้ไม่ได้เลยนิ้วก้อยมันจะบอกเลยชัดจริงต่อความดีมองไม่เห็นเลยหรือความดีของพวกเรา นี่ขอเจริญพรอย่างนั้นปปลก
ค่ะตรงนี้ไม่เข้าใจ
ปปลกหนึ่งปกครองดี
อ๋อ
สองป้องกันดี
ค่ะ
ป้องกันปปลรักษาดีแก้ไขดี
ค่ะ
โอเคปปลก
ค่ะ
เขายังย่อตัวอักษรได้เราย่อมั่งสิ เราย่อมั่ง3 ส
ค่ะ
3 จ 5จริงทุกสิ่งปปลกขอเจริญพร
ค่ะ